สัตว์ลับตัวใหม่ในเกม 99 คืนในป่า คือตัวอะไร สัตว์ตัวนี้มันคือนกกีวี ซึ่งในชีวิตจริง พวกมันใกล้จะสูญพันธุ์แล้ว ทั้งโลกของเราเหลือเพียงประมาณ 60,000 ตัวเอง ถึงแม้มันจะเป็นนกแต่มันบินไม่ได้ เหมือนกับพวกนกกระจอกเทศเลย แต่นกกีวีตัวจิ๋วกว่ามาก แถมพวกมันยังดูเหมือนผลไม้กีวี และมันยังเป็นสัตว์ประจำชาติประเทศนิวซีแลนด์ แล้วถ้าอยากเจอพวกมันต้องไปหาพวกมันที่ประเทศนี้เท่านั้น มีแอดมินคนหนึ่งในเกม 99 คืนในป่า เป็นชาวนิวซีแลนด์ เขามีชื่อว่า Cracky 4 เจมินเลยคิดว่านี่อาจจะเป็นเหตุผลหรือเปล่า ว่าทำไมแอดมินของเกม 99 คืนในป่า ถึงให้มีนกกีวีอยู่ในเกม เขาคงอยากใส่สัตว์ประจำชาติของเขาเข้าไปในเกมด้วยละมั้ง น่ารักมากๆ ส่วนนกกีวีในเกมเนี่ยเห็นเขาว่าหายากกันมากๆ ไม่ได้หาเจอกันได้ง่ายๆ เหมือนกระต่ายหมาป่าหมีหรือแมมมอสหาเจอได้ยากทั้งในเกมแล้วก็ในชีวิตจริงเลยนะเนี่ย ในชีวิตจริงน้องเริ่มสูญพันธุ์เพราะถูกล่าโดยพวกนักล่า อย่างเช่นพวก stoat ferret หมา แถมป่าไม้ที่อยู่ของน้องก็ถูกทำลาย น่าสงสารมาก แต่ถ้าคุณหาเจอมันจะพิเศษมากๆ เพราะว่ามันไม่มีวันตุยด้วย มีใครเคยหานกกีวีในเกมเจอแล้วบ้าง คอมเมนต์บอกเจมินได้นะ